วันทองมารายงานตัวเนี่ยลูก Come on please
ย่านคุณสางเกือบไล่ให้
โอ้ย
สวัสดีค่ะ โอ้ยแต่ตอนนี้ก็ยังย่าน
สิมีสากแต่งงานคุณสั่งกับวันทองบ่นี่
อย่างนี้บ่
มือนี่ละจัดเลย
บ่ล่ะอยากมีบ่บ่นะ
แม่หมอกำลังได้ที่
ลาจะกินของพี่เอกด้วย
โอ้ยเนาะ มันก็เล่นได้อยู่แต่ว่ามันเล่นเกินขาโตโพด
แม่แตงแม่แตง
เอาแม่อยู่ไส
ว่าแม่นขามันระโดดอยู่บ่
แม่อยู่ใส่วะ
โจ
แม่อยู่ในห้องบ่
มันหัวจะตื่นอาบน้ำ
มันโดดมันสิล้มขามันใส่พื้นเลยมันขึ้น ใส่งิ้มเด็กเลย
มันบ่เจ็บสิวะ
ไอ้ว่าป้าเจ็บเติบอยู่เลยว่ะ
จี
มันถีบ้านสับบ่ล่ะ
มาอยู่มาอาบน้ำอยู่
มันปวดเกี้ยงดิ
เดียว
ก็จะว่าแม่หมอได้เกิดเล่นขึ้น
เกี่ยวกิ้ง
สวัสดีน้องเอกน้องนกจ้าบังขึ้นมวลครับสวัสดีครับ
เอาไปยังละบาท
นี่ไง
ถ้าอยู่โลงเน็ตบดีเสียดายชอบ
มาพร้อมมีด
เบื้องย้อนหลังก็ได้นะครับแม่นบ่ย้อนหลังก็มี
พี่เอก พี่เอกมาพร้อมมีด
จ้า
เอ้า
อันเดียว
อร่อยมาก
เอาบ้าง
ไอ้เจ้ามาหน่วยเดียว
ป้าน
เออ
ขออยากก็เป็นแน่
ผ่าผ่าตรงหน้าบ้านก็ได้
มาจะสีให้ไหนกิน เอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อน
จะผ่าในนี้เลยเหรอ
มาแล้วครับแม่มา
เนี่ยเดี๋ยวให้น้องดูก่อน
นั่นนั่นไงเขาจะผ่า
เออเหรอ
ขอบคุณทุเรียนจากคุณแม่อ่าแม่ลิน
ว้าว
จันทบุรีด้วยนะครับมือนี่มาอีกสิบสองหน่วยจะบ่ได้หอด
ภาษานาเนาะ
เดี๋ยวจะมาสู้กิน
ปีนดูปีนดูไป
ปิ้นบุ๊บ
โอ้ย
อันนี้พากินแล้วเอาไปว่าตั้ม
โอ้ยพอจะอ้วนอยู่แล้วจะก็ยังกินตืมเนาะ
โอ้ยหนอ
เขาบอกว่าทุเรียนกินแล้วไม่อ้วน
ลาทุเรียนกินแล้วบ่อ้วนดอกลูก
มาเด้อผู้ใดมาท่านกินข้าวบ่นี่พ่อ
อ๋อมันบ่ค่ะ อีหลามาแล้วหวัดดีค่ะอีหลาให้พี่เอกเป็นคุณแวนซะมื้อนี้บ่คือแม่บ่คือ
<laughs> ลูกสาว อีหลามาแล้ว
มันบ่คือ
ลุกนี่ครับ
มักอีหลาเด้อสั่นหาผมหลาหน่อยมาแล้ว
ทำไมต้องใส่ฟิลเตอร์
คุณแผน คุณแผนเดินทางสามเดือนจากเชียงใหม่สสีมาหอดกรุงศรีจังมากินอหย่างแน่ถึงสีมาหอดพอเปลี่ยนกันเล่นนะนะ สัวมาหอดอันสัวมาหอดกรุงศรีอยุธยา
อันนี้ คุณสั่ง
คุณสั่งขาจน
คุณสั่งตอมใจ
คุณสร้างตอมใจอยู่นั่งมาท่องมามักนะ
จอย
อะไรจอย
ก็เลยจอยแต่ว่าคุณแผนเดินทาง
เอาสิเปลี่ยนกันอีหลีติ
เดินทางมาแต่กินสร้างกินมาเนาะสสีมาห
บ่หมายความว่า
เป็นคือคือจอยเป็นไผ
อดเนาะ
บ่ล่ะบ่
บ่ว่าได้อันนั้นหมายความว่าเว้า
แต่หัวอยู่ได้นก
คือ
ถึงซื่อ
เจ้าเมียสองคนกับบักเก้นในกินมาสั่นเนาะ แต่ใครกูไม่เห็นเมียมันกินใส่จริงไหม เมียสองคนเถียงกันอันนั้นมึงอยากเป็นเมียไงมึงก็เป็นบอมึงก็เป็นโลดนี่ไหม
น้องยูกิปีนี้กี่ปีแล้วลูก
สิบสี่แล้วค่ะ
เอาแต่หัวเดี๋ยว
สิบสี่ปีแล้วครับเป็นสาวแล้ว
เอาสิบอ เอาสิบอ
มีเดี๋ยวจะใส่ฟิลเตอร์
โตเป็นสาวแล้ว เดี๋ยวผู้ชาย
เอาติ
อืม
ใส่ฟิลเตอร์ทำไมอ่ะ
มึงอยากเป็นเมียไงมึงก็เป็นโลดนี่ไหม
ถ้าป้าไม่ได้กินทุเรียน <laughs> ป้าจะโกรธมากว่าสัน
ไอ้
งุย
แล้วไปม่นอยู่ไหนล่ะป้าป้าไปม่นอยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่ไหน
มาแรงลองเพลงเอาสองคนจะได้บ้านอก แน่ใจอยากได้สอง
เลือกสองคนได้บ่
อันนั้นไม่แน่ใจอยากได้สองไหมคิดไว้ในใจ
น้องก็อยากได้ทั้งสอง
น้องก็อยากได้ทั้งสองนะแม่เออแต่กลัวผิดฮีดผิดคอง
แต่กลัวผิดฮีตผิดของถูกคนมองว่าบ่ดีเนี่ย
ถูกคนมองว่าบอดี
อยู่กินข้าวยัง
ไอ้เต้าน่ารัก
กินแล้วค่ะ กินไก่ตอนเดียวยิ้ม
คุณแผนผักพิสดาร
มันมันมีอีกเวอร์ชันหนึ่งเด้ในใจอยากได้สองอ่ะ
ตอนมีลูก
เป็นเวอร์เป็นเวอร์ชันของเด็กอ่ะ
สลับบทบาทบอกว่าสัน
ไม่ได้ร้องแบบนี้นะลูก
อันใด ของอันใด
ในใจอยากได้สองมันเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของเด็กหน่อยหรอก
เมื่อสันของผู้ใด
อัน
ของคะแนนรองนะบอก
ใช่ใช่ในใจอยากได้
ดนตรีมันจะมวนก็กันแม่นบ่
ฮะ
ดนตรีมันจะมวน
อันนี้อันนี้ที่บักอันลานที่บักลานร้องมันเป็นของไอ้พิติกดอกรัก
อืม อร่อยมาก
ดอกหลักแมน
แต่ว่าในอยากได้สองนี่มันมีอีกเวอร์
ยูกิงามหลายมาขึ้นขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่
เจอกันค่ะวันนี้
เสร็จเมื่อ
คุณสร้างหมอแล้วจ้า <laughs> หมอแต่คุณสร้างนี่ละ <laughs> ไม่ต้องเป็นอันอื่นละเป็นอันนี้ละคือละ
ยูกิปีนี้กี่ปีคะสิบสี่แล้วค่ะ
เข้าไปดูกลุ่มปิดต้องทำยังไงคะวสันทักไปเพจเอ่อ
เข้าไม่ได้แล้วครับเพราะว่า
เขา
เฟซคนดึงเข้ามันถูกบล็อกไปแล้ว
อ๋อตอนนี้เขามันเขาบ่ได้แล้วครับรอรอบหน้าเด้อพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เฟซคนที่ดึงเขาน่ะถูกบล็อกแล้ว
จ้า
เพราะว่ามันเป็นย้อนคนทักมาหลายหรือเปล่า
รอไปย้อนตำมันน้องอิงสิเบิ่งในโทรทัศน์
ทีวี
มันเลยหลอกเลย
อ๋อ
มันบ่เคยเข้าไง
วันทองงามคักมาคืนขอบคุณหลายๆค่ะ เรื่องหนาผ้าแดงนางไอ
เออเออเออน่าสน
การใช้หัว
เป่าบุญจิน
อุ้ย
ล่ำเรื่องเป่าบุญจิน
กระต่ายกับเต่าว้าว
<laughs> กระจายกับเต่า โยกิน่ารักโยกิ
ขอบคุณค่ะ
สูงเท่าใดวะสันบ่แม่นร้อยร้อยยี่สิบแปดโอ้บ่แม่น
อุ้ยเมย์ ร้อยยี่สิบแปดจะมาสำคัญดูดิติ
<laughs> บ่แม่นร้อยหกสิบกว่าแล้วบ่ลูกหกสิบเท่าใด
หกสิบเก้า
พูน่ะปาดจะส่ำสิบสี่ปีร้อยหกสิบเก้าเนาะ ส่วนใหญ่เป็นสาวเต็มสาวสิบ่ร้อยแปดสิบบ่
ไปเลยเงยหน้าเมืองเขาล้ำ
<laughs> สิไปยืนเขาได้ใกล้เขาได้บ่เนี่ย วันทองขุนช้างขุนแผน
แต่จริง
อยากอยู่ต่ออดไลค์คงคิดถึงครับ
ฟิลเตอร์อะไรหัวล้านจัง
ขั้นแผนไปเสียแล้วแผนไปกินเขาครับ <laughs> เพิ่นหิวเขาเพิ่นเมียเปล่า ขุนช้างเล่นดีมากมากๆจ้าขอบคุณครับ
วันนี้ร้องเพลงสองใจวะค่ะ
อันเพลงอะไรของอัน ของอันดาเอโดฟินเนาะ
ไดโนฟิน
ลองบ่ พี่น้องอันเพลงนั้นได้แล้วเด้ออุ้ยบอกเพิ่นไว้ว่าเพิ่นขอมาหลาย
ไม่บอก
ขุนช้างห้างฮัก แกมานำทางเมื่อกี้นี่ได้แล้ว
ใครจะอยากเป็นคนดี หนึ่งสองแปดว่าสั่น
อันไหน
อันที่อันที่จะว่าความสูงหนูที่แรกอะ
หนึ่งสอง โอ้ ร้อยยี่สิบแปด
โอ้ยจะตีไปเป็นเลขอยู่ได้บัด
ถ้ากันซื้อเน็ตดีได้บ่แรกถ้ากันไทยเรียกว่าถือว่าท่านมูเด้
อีโยนไหมมันบอกเรื่องอีโยสุฟังเนาะ เนี่ย เจ้าได้หมายเลขใดวะสั่นจะได้เกี่ยวน้ำมูเน็ตสาก็มู <laughs> พิมพ์ไปตอนโดนๆว่าขึ้นน้ำมูจักเดียว
พิมพ์ตุนสี่เก้า
บ่ได้
พิมพ์ตุนสี่เก้า
แต่อย่ากลัวแต่อย่ากลัว
ต้องกินมาซื้อน้องจังเลย
กินบ่ซื้อนางหนาเหลียเอ็นเอ็นอยู่บ่ได้หอดเกี่ยวน้ำมู แม่เล่นเกมบ่หมานเลยว่าซั่น
พ่อชา
ไปเติมเน็ตไปเด้อพี่น้องครับผมขอบคุณครับชอบชอบคุณชอบคุณช้างว่าซั่น ชอบคุณทอง
ยูกิสวยคุณช้างกะรอขอบคุณค่ะ
สร้างกะลอบุย อีหล่ายูกินน่าฮักจังเลย
ขอบคุณค่ะ
เจ้าตัวคุณสร้างอ่ะเราดีใจหุ่มๆเลยพี่น้อง
ขอบคุณครับ
อ
เอ้ยื
ม
<laughs> อยากอาจจะกินทุเรียน เบิดระบอนพาสองยิ้มเมื่อกี้น่ะ
เจตุนเล่นดี
บ่แม่นอัน
พี่ออฟฟังเสียแล้วโทษ
เจตุนเล่นดี
ขอบคุณครับผมสวัสดี
และเรื่องยังค่ะมาแรงเรื่องเก่าค่ะ
แห้งสิเข้มข้นขึ้นไปอีกกว่าเก่า
อุ้ยใส่ใส่มาแรงนี่ใส่ผงชูรสใส่น้ำปลาพร้อม
โอ้
เนี่ย หาหาหาไงเขาดู
คุณซางเลิศมากค่ะ สุดยอด
ขอบคุณครับ
เกียวเกียวสวัสดีแม่จิกค่ะ
ปอปอมทักแชทส่วนตัวมาพร้อม
ว้าว
ป้าไม่ได้กินป้าจะโกรธมาก
เมื่อคืนคุ้มมากจ้า ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกสายทานน้ำใจจากพี่น้องแฟนเพลงครับเดี๋ยวมาแล้ว
ว้าว คุณยูสวัสดีค่ะ
กำลังสิทักหา
คุณยูอีกคนนึงสวัสดีค่ะ
พอพญามาเนี่ยเนี่ย
จ้าสวัสดีค่ะ
อีพ่อมาพี่แน่
ว่ามันว่ามันขึ้นไปยังไง
อยากเห็นบอตตัมก็เป็นไพ่งามจ่าพะนะ สวัสดีพี่แอนด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
พยายามคืออะไรคือลูกเหรอ
มาพี่มาพี่มองกลางพี่มามองกลางพี่นะพูดน้อยๆนะ
เราจะไม่ถูกแต่ว่าเป็นหาไม่อยู่ตรงนี้
เอ๊บบู๊ยคือรอแต่ว่า
สวัสดีครับ
ว่ามันดาราฮอลลีวูด
ว้ายบ่ธรรมดาดิ
<laughs> เมื่อคืนรับบทเป็นยังครับ
รับบทเป็นพระพันวษา
พระสุพรรณมาสามีสุพรรณบ่
พันมาซะโอ้
บ่มีนะ พระพันวษา
ยแม่จะเอาเรื่องไหนมาบอก
เอาอยากเติมสุพรรณเนาะพอพันวาสานะครับผม
เอ้า ของเจ้าสิบ่อยุธยาขุนช้าง
<laughs> เจ้าคุณช้าง
อยุธยาคุณสัง
เดี๋ยวนี้มาจะแล้ว
พี่น้องอยู่ในไลฟ์สดนี่ม่วนบ่ครับเมื่อคืน
เล่นไกลน้ำเนี่ยค่ะ
มาคุณสร้างหลายขอบคุณหลายๆครับ
มีผู้ใดเบิ่งบ่ม่วนบ่มักบ่ในรูปแบบนี้ครับ เล่นเพื่อความบันเทิงของพี่น้องเพื่อความสุขเนาะครับ
ล่องลองบ่ได้เพิ่นสิมาหม่างนางร้านเดี๋ยวว่าซั่น ซึ่งเหมือน
อ๋อ
มือกลองว่าคันเจ้าบ่ลองให้ข่อยก็สิหม่างนางร้านเดี๋ยวพะนะ
ผู้ให้การบ้านเนี่ยนะผู้จ้าง
รักขุนแผน ตั้งใจรักวันทองหน่อยนะพี่เอกขอบคุณครับผม บอสตัมเป็นหลายเอ้ยเป็นไพ่งามเด้อว่าซั่นไพ่งามคือหยัง
ลูก
โอ้เป็นลูก
ลูกพาดแก้วกับแว่นห้อง
อ๋อ ไอ้นกไปใส่ไอ้นกกินข้าวครับ
แป๊บนึงครับ
แป๊บนึงครับเพิ่นยำข้าวกำลังสิแล้วเขียวเพิ่นบ่ดีปานใด
อันนี้เขามาแย่งซีนไลฟ์สดเพิ่นบ่นี่
<laughs> บ่ เจ้าของมันไปนั่งกินข้าวอยู่เพิ่นเขาก็นั่งเว้าท่า
แม่อันอันเขียวบ่ดีปานใดนี่ว่าเจ้าของมันบ่
ว่าเจ้าของ
ว่าแล้ว
เจ้าเบิ่งบัวตำพาดูเพิ่นพางามบ่
เอามีดเพิ่นเข้าแม่เจียน มีดเฮาจะย่ำหางหมาก็
หล่อมากพระพันวษ
อัน
บ่เข้า
า
บ่กล้าขายอันบ่กล้าขายบักทุเรียนก็ญ้อนค่าพาบ่เป็นนี่แหละ
เจ้าเบิ่งเพิ่นพาดู
ถ้าเป็นอยู่แต่ว่าอั่นมีดมันบ่เข้า
เขาเจ้าเขาเจ้าพากันเอาบักทุเรียนมาพากันประกาศขายขายในเน็ตหมอลำเนาะ
ไอ้
บัดเจ้าของก็คิดว่ามึงจะได้กิน เละแต่ๆล่ะกัน
ไอ้
ฮะ
ฝากมุนๆมาเฮ็ดปน
แม่หอยได้มาทุเรียนมาหนูจำได้สมัยอ่ะ ผู้ย่าหลังเก่าตั้งแต่มันเด็กไปเป็นหมอลำไปละ ได้มาทุเรียนมาสองหน่วยบ่มีปัญญาพากินจนสูทิมจนอัน
จนเน่า
แตกบ้านแตกที่ซื้อๆนี่แหมเฮ็ดว่าเป็นแหม
เอ้า ผู้ใดสิส่งบักทุเรียนมาให้อ้ายบอกว่าบ่อย่าส่งมาเถาะบ่มีปัญญาปอกกิน บ่ว่าจั่งซั้นอีหลีเดะเพราะว่าซั่วสิฮอดเรา หนึ่งบางคนก็เละแล้วบางคนก็ อั่น มามาฮอดเราก็ยังบ่มีปัญญาปอกกินอีกอยู่บัดนี้ ซั่วสิปอกได้ก็มุ่นแม่นบ่คือบักมี่
ถ้า
น่าหลงจังวันเนี้ย
เนาะ
ปาดอ้ายใหญ่น้องๆมารอแถวพะนะแม่แตง
นู่นเหรอ อันนี้ไง
จั่งซี้ล่ะแม่แตงเลาบ่เคยเห็นอ้ายเดะ
บ่ บ่เคยเห็นกันติ
เราบ่ค่อยเห็นกันกับอ้ายปาน้ใดตัว
โอ เราก็บ่ค่อยอยู่บ้านอยู่ซองเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเพิ่นก็เป็นดาราดังเนาะ
นะ เนี่ย
เพิ่นก็ไปไปทั่วทิศทั่วแดน
การเราสิเห็นอ้ายโดนๆเทื่อนึงเราก็ต้องย่องอ้ายธรรมดา
<laughs> เมื่อคืนม่วนคักโอ้ยมักหลายมักหลายว่าซั่น
เมื่อคืนนี่มักมักผู้ใดมักขุนช้างหรือมัก
ขอบคุณหลายๆครับ <laughs> มักสู่คน
พายแก้ว
ให้แม่ดนตรีว่าลงศูนย์จุดสามนี่สิเป็นตะเบิ่ง
<laughs>
เนาะบอกว่าอย่าเอาดนตรีลงฉาก
มันเป็นบ้า มันก็เฮาบ่ได้บอกมันเนาะ
ให้มันขึ้นไอ้นี่เลย
ไอ้ออดเสียงดีมาก
เราต้อง
ได้มันจะ
สวัสดีจากพี่ออดภาษาทักทายแฟนคลับแน่
สวัสดีครับ
ว่าจะเป็นธุรกิจหลายเนาะ
จัก
บอกว่านกับค่าคุยโทรศัพท์เกือบขึ้นร้องเพลงบ่ทัน
แม่นตัว
เฮ้ยมื้อนี้ก็ได้เรียนเรียนเพิ่งออกประกบ
มันสิธรรมดาบ่เนาะรุ่นพระเอกไงสิคือพระเอกน้อยติ
ก็สิได้เรียนนำหาอ้อมบ้านโพดดอก
แกงกันแล้วแกงกันแล้ว
คันสิมาสายโทรศัพท์ได้
สิร้องเพลงบ่ได้เพราะยังออดไปไสเพราะยังออดไปไส
คันสิมาสายโทรศัพท์หน่อยๆคือพระเอกน้อยก็ลงไปเป็นพระเอกน้อยเท่านั้นล่ะ
คิดว่าไอ้ตรงบ่ย่างไปเบิ่งสิคิดแน่นอนเด้อบ่เห็นบ่เห็นยืนอยู่อะ
ไอ้ว่า เราว่าไอ้บ่ใหญ่ถอยแล้ว
อืม
เบิดใหญ่ซะมีแล้วล่ะเบิ่งทรง
คันมาลำล่ะคันอยากเถียงเฮาเป็นอยากเป็นพระเอกพุ่นเด้ จังบ่เบิ่งเจ้าของจักเม็ด
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ยแรงอยู่นะ
อุ้ย
อุ๊ยจะบ้า
นี่
อุ้ย
เหรอ
แหละเขาเรียกว่าคนจริงใจพูดตรงไปตรงมา
อ้าวการสิการสิได้เป็นพระเอกมันก็ต้องน้อยๆคล่องๆแข็งๆบ่แม่นว่าเจ้าของเสียงดีสิมาอยากเป็นพระเอกโลดมันก็เป็นไปบ่ได้เด้การอยากเป็นพระเอกมีอยู่อย่างเดียวไปบวช
เออจะมา ไม่หยัง โอ้ยเนาะ
บวชอ้าว
แต่ก็มีสากหนึ่งที่เป็นได้ คือมันเป็นสากที่พระเอกกินเขาหลายแล้ว
มันบ่แม่นเด้ การที่บอกไปบวชนี่สิได้เป็นพระเอกย้อนเราซื้อเอกแล้ว
ไม่มาแล้ว
เขาสิเอิ้นพระเอกทันทีเลย
บ่หลวงพี่อยู่ตอนเนี้ย
ฮะ
หลวงพี่เออ
หลวงพี่
แม่แม่จะมาหนามานั่งตรงนี้เลย
หลวงพี่เลยวัด
เอาไปถ้าว่าไปประเดี๋ยวติ๊บก็จะได้ออกไปรถต่ำอยู่หน้าบ้านนี่แหละ
ก็ว่าอยู่ดอก
แม่น
แม่นไง
ฮะ
เบิ่งดูนี่
ได้ไปรถต่ำอยู่หน้าบ้าน
ว่าอยู่ดอกไป ไปเป็นหมอนร่องรถก็
อย่าไปทอลามันจะบ่มีผู้บอกเลขหมู่
<laughs> ย้อนรอ เมื่อคืนเอ่อบ่ได้เบิ่งไลฟ์บ่ได้เบิ่งลูกว่าซั่นโอ้ย นอนตีหนึ่งพร้อมหมอลำเอาเมื่อคืนเขาเลิกตีหนึ่งพุ่นติ
ปีหนึงพุ่นดิ
ว้ายว่าสิเลิกหกทุ่มว่าซั่น
หัวหน้านี่บ่ค่อยตามสัญญาปานใดตัว ถ้ามีคนย่องเพิ่นเท่าใดแฮ่งเล่นดน
เออมักย่องตัว
อย่าว่า เมื่อนั้นจนขาลอยเบิ่งเวลาครับพี่หนุ่ย
ตีสองกว่า
ก็ขาลอยเอาเขาขึ้นเมียปะ
บอกบอกบอกลูกน้องบอกลูกน้องว่านัดมาแตะบ้านเฮาบ่เกินหกทุ่มดอกว่าซั่นผู้ใดก็ขึ้นใจมาหกทุ่มเฮาก็สิได้พักดอกว่าซั่น
เออ
เล่น
ตากล้องเก็บมันลมมันนอนแล้ว
ตากล้องจนว่า
ไล่โดนละ
จนว่าขาลอยติ
ยอมรับได้ว่าเบิ่งเวลา
เมื่อคืนมักหลายมักเจตุนขอบคุณหลายๆครับ
ก็หาไป
เมื่อคืนบ่มีเจ็ดตุนดิผู้ใดฮะ
มีมีอยู่
ตอนตอนหัวบ่
มีแต่ว่าเจตุนบ่ได้ใส่ผม เจฟุนเจตุนบวชแล้วแม่
<laughs> ตอนตอนหัวยังเป็นเจ็ดตุน
แม่ ไอ้กะกัดขึ้นสมพื้นบ่มันน่ะแม่แตงก็ได้แม่ไปไสนี่ก็บ่เห็นหน้า
เราบ่ค่อยอยู่บ้าน
ติ
โอ้ยอยู่ในห้องเวลาไม่ใช่
บ่ค่อยเห็นเราเด้
คุณสร้างรถหุ่นแน่สิได้เป็นพระเอกแน่นอนว่าซั่นบู๊ย
จังสิเห็นบ่
แต่โอ้ยมาสุดมารถรถที่ใคร
เห็นบ่
<laughs>
พี่น้องว่าครับ
คนกาสินี่รอสุคนไม่ทราบอะ
เราเราพยายาม เราเราพยายามแล้วล่ะครับแลนว่าสันวางปิดวงกับแลนว่าสัน อวดหมู่สันนี่ว่าเจ้าของแลน
อะไรนี่มันบ่เห็นอ่ะ
โพดว่าสัน สุดท้ายแล้วจังเห็นนี่แหละพี่น้อง
เอา
อย่าไปใกล้เขาข้างไร
หันมาใส่อีกเสืออยู่
เราแห่งหลบมุมอยู่บางหันพระเอบอกว่าอย่าให้เรานางอยู่หนาไหลนกนกมา
มันเต็มจอ
มา มานางบางอ้ายไว้เนี่ยมันเต็มจอพวกพระเอมา
<laughs> ครอบครัวเสียงวิหกน่ารักอบอุ่นดีค่ะข้าผมฮักกัน แกงวัดนกกันแล้ว
คุณบางวันก็จะว่าเปิดแอร์บ่เย็นนะครับ
บ่ดอก คันสิว่าเปิดแอร์บ่เย็นเฮือนหัวหน้าตั้งแอร์บ่เย็นแต่มื้อที่แรก
เฮ้ยเสียเศร้าเศร้าหน้ามือนี่นะ เอาพี่น้องบ้านนี้
เจ้าของเพิ่นมาแล้ว
ข้าเจ้าเฮ็ดปานนี้ดีเนาะเป็นตะกี้
นกซื้อ
ใช่
ตะกินมาเนาะเราฟักเอาว่าสันมุนมุนวันทีปน
ไอไอที่จอยลงไอเฮ็ดยังไง
จักไอ้วัดที่จอยลงจอยลง
อะไร
ทำอะไร
ถ่ายสตอ
อยากจ้อยสมบ่
เดี๋ยว ซ้อมกันด้วยครับพี่น้องครับนะครับพอกันมื้อแรกนะครับเดี๋ยวนกเบิ่งพอเรื่องเพราะว่าพอเรื่องมันอยู่ในอยู่ในบันทึก
คันมือมันสิจ้อยคันมันสิเป็นคันมันจ้อยมันสิเป็นโตฮ้อน
นะครับ เดี๋ยวนกขออนุญาตซ้อม
เป็นฮ้อนที่ดี
อ่าเพื่อผลงานที่ดีให้พี่น้องได้เบิ่งมื้อแรกนะครับเจอกันนะครับผม
เป็นช่วงมันฮอดแล้วล่ะ
บาย
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ